มาเข้ามาอยู่ข้างในฮอลล์แล้วนะคะ ด้านล่างตอนนี้นักกีฬาของเรา ลงสนามเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ วอร์มแล้วนะคะ นับถอยหลังแล้วอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงละ ก็จะทำการแข่งขัน ตอนนี้ยืดร่างกายอยู่นะคะ วันนี้นักกีฬาของเราจะใส่เสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็ในสนามที่เห็นอยู่เนี่ยก็นักกีฬาก็จะยืดร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อ เพื่อจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อพร้อมใช้งานในการลงแข่งเนาะนี่คือสนาม ที่น่าจะใหญ่ที่สุดของหมาเก๊านะคะ ชื่อ Galaxy Arena อยู่ที่เกาะไตป้า ฮอเนี่ยก่อนที่จะเป็นวอลเลย์บอลเนี่ยนะคะ ก็เป็นฮอในการทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังหรือว่า น้องบิลกิน แล้วก็คอนเสิร์ต ศิลปิน จีน ศิลปินต่างประเทศเยอะเลยนะคะ ความจุประมาณ 16,000 ที่นั่ง อยากให้ทุกคนเห็นความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ 16,000 ที่นั่งวันนี้เนี่ยคู่ สนาม 2 ที่นี่มาเก๊าคู่ที่จะแข่งเนี่ยไทยจะเจอกับโดมินิกันเนี่ยก็จะเป็น คู่ที่ แข่งเปิดสนามเลยนะคะ ไทยเจอโดมินิกัน ตรงที่พี่บอยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเดียวกับที่นั่งอยู่หลัง ทีมสตาฟโค้ชนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่จะ แข่งขัน อยากให้ดูตรงนั้นตรงนั้นคือ scout เห็นไหมคะ เวทีตรงนั้นคือ scout ก็คือจุดที่เขาทำเพื่อให้ทีมงานแต่ละทีมเนี่ยไปนั่งเพื่อที่จะ scout คำว่า scout ก็คือดูเกม เป็นสถิตินะนั่งดูเป็นสถิติเลยนะคะว่า อยู่ตรงไหนกันบ้าง ตบตรงไหนอะไรยังไงนู่นนะ scout เห็นไหม นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ ทีมงานนะของทั้งสองทีม หรือประเทศอื่น ๆ ที่ว่างเนี่ยก็จะมาดูคู่แข่ง จะมาจดสถิติเลยนะคะว่า ตบลงกี่ลูก เสียตรงไหนเสียกี่แต้มนะนี่คือบรรยากาศ ก่อนการแข่งขัน วันนี้ถ่ายทอดนะคะที่ช่อง 7 ช่อง 7 เนี่ยเวลาไทยก็คือน่าจะบ่าย 3 โมง เวลามาเก๊าคือ 4 โมงเย็นเนาะก็ติดตามชมติดตามกันได้นะคะ ในสนามตอนนี้นักกีฬาเริ่มวอร์มร่างกายจากยืดแล้วก็มาเป็นวิ่งแล้วนะคะ เริ่มต้นมาเป็นวิ่งเรียบร้อยแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโดมินิกันพร้อมทั้งคู่ นี่คือบรรยากาศ ล่าสุดนะคะจากสนามที่มาเก๊านะคะก็คือ Galaxy Arena ซึ่งเป็นฮอลล์นะคะ ความจุใหญ่ประมาณ 10,000 กว่าที่นั่ง
โอ้พี่บอยเราไกลไหมวะ
ฮะ ไกลไหม ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ดูอย่างนี้สนุก bye bye เธอ
เห็นหมด